ครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube ครับ นี่ครับกิจวัตรประจำวันของลูกๆผมครับพี่ซีอันมาสวัสดี เอฟ ซี นะครับ น้องเชอสวัสดีจ้ายัง ไหนจ้าใกล้ๆหน่อยจ้าสวยๆหน่อยครับ ไหนน้องเชอจ้ายังลูก ไหนจ้ายัง จ้านี่ครับ ลูกๆทำงานพี่โยพี่โน่สวัสดีครับหน่อย ครับนี่ครับ เอาง่วงเอาข้อครับพี่น้องครับ เวลาปิดเทอมครับพี่น้อง บังคับเนี่ยเต็มใจเนี่ยก็ต้องมาเฮ็ดครับพี่น้องครับเพราะว่า ถ้า ออกไปโลกภายนอกก็สิได้ เฮ็ดงานได้ครับ นี่ครับถ้าบ่บังคับตัวหน่อยก็ง่ายขึ้นกับบังคับบ่ได้ครับ นี่ครับชุดนี้ก็ จะส่ง เอฟ ซี ทางอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวรถก็มาขึ้นเดินทางไปแล้วครับพี่น้องครับ งัวแม่ลูกหาคมครับใส่รถสองคันครับพี่น้องครับ เพื่อ บ่เป็นการแออัดเกินไปในการเดินทางครับพี่น้องครับ ครับบ่แม่นว่าขายเราเห็นใจได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้า เกิดอัดงัวไป งัวไปล้มไปเหยียบกันก็สิ บาดเจ็บอีกแล้วครับพี่น้องครับก็เลย ตัดปัญหาบอก เอฟ ซี ว่าเออเดี๋ยวผมจะรถไปสองคันครับเพื่อเป็นการแออัด งัวก็สิได้ยืนสบายแม่นตัวใดนอนก็สิได้นอนสบายไหมครับพี่น้องครับบ่ให้มันแหย่กันบ่ให้มันล้มทับกัน งัวสิบตัวรถสองคันครับเดินทางใน เนี่ยครับอีกจะน้อยเนี่ยครับเวลาอีกจะน้อยก็สิมาขึ้นงัวเดินทางไปแล้วครับ ครับ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้การสนับสนุนทางช่องโดยดีตลอดมานะครับ นี่ครับสำหรับชุดที่หกตัวนี่ก็ ขายเมื่อแล้วครับพี่น้องครับภายในคลิปเดียว เอฟ ซี ก็สั่งปิดเมื่อแล้วครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับ นี่ครับ ที่เหลือๆอยู่นี่ก็แม่ท้องนี่แหละครับพี่น้องครับอันนี้ปกติก็เป็นงัวลูกคองลูกคอกแหละครับตัวที่นะครับพี่น้องเป็นงัวลูกคอกอยู่บ้านนะครับพี่น้องครับ เป็นงัว ลูกพี่ลูกน้องกันกับผมนี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้ตะวันซื้อมาท้อง เดือนสองเดือนมันซื้อมาสามหมื่นกว่ามันเลยครับพี่น้องครับบัดนี้ก็ เนื่องด้วย ต้องการใส่เงินแหละครับพี่น้องครับ ย่อมขายขาดทุนนี่ครับฝากเนี่ยนะครับพี่น้องครับแม่นี่ครับสองหมื่นแปดพัน ท้องหาเดือนประกันท้องให้ครับพี่น้องครับถ้าพอดีมีสกุลอยู่ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใดสนใจ ก็โทรมา ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นะครับพี่น้องครับ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ